กองร้อยพยัคฆ์ไพรตชดสิบสอง บุกตะลุย ลาดตระเวนเข้มทุกตารางนิ้ว ป้องกันภัยและความมั่นคงของประเทศ นี่คือปฏิบัติการตอกย้ำอธิปไตยที่คุณต้องดู รายงานด่วนจากจังหวัดสระแก้ว วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอกปาริชาติบรรจงปรุ ผู้กำกับตชดสิบสอง ได้สั่งการสำคัญ ให้พันตำรวจตรีวสันต์หุ่นธานี ผู้บังคับกองร้อยตชดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นำกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษ ร่วมกับทหารจากชกตาพระยา ลุยตรวจแนวชายแดนแบบปูพรม เป้าหมายคือการตรวจสอบหลักเขตแดน ตั้งแต่หลักเขต สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ไปจนถึง สามสิบสาม ในพื้นที่สำคัญของตำบลทับเสด็จ อำเภอตาพระยา งานนี้พวกเขาไม่ปล่อยผ่านแม้แต่เงา และผลลัพธ์ที่ได้คือสุดยอด หลังจากการลาดตระเวนที่เข้มข้นตลอดทั้งวัน ยืนยันว่าหลักเขตแดนทุกหลักยังคงสภาพสมบูรณ์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่พบการลักลอบกระทำความผิดใดๆทั้งสิ้น สถานการณ์ชายแดนยังคงสงบ และอยู่ภายใต้การควบคุมของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นการรักษาอธิปไตยของชาติได้อย่างไร้ที่ติ นี่คือการทำงานหนักของตชดสิบสอง และเจ้าหน้าที่ทหารทุกคนที่ยอมเสียสละเพื่อคนไทยทั้งประเทศ ขอปรบมือดังๆ ให้กับรั้วของชาติชุดนี้ครับ พวกเขาคือผู้พิทักษ์ความมั่นคงที่แท้จริง เป็นยังไงบ้างครับผู้ชม ข่าวร้อนแบบนี้ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียว ถ้าคุณอินกับปฏิบัติการของรั้วของชาติ คอมเมนต์มาด่วนๆ ว่าคุณรู้สึกยังไง กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้คุณไม่พลาดทุกข่าวร้อนจากเรา และที่ขาดไม่ได้กดติดตามช่อง ยี่สิบแปด HB News วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ